เมื่อช่วงเช้ามืดวานนี้นะคะทางตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการสนธิกำลังกับทางเจ้าหน้าที่ปปส.ภาค 5 ทหารจากหน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพและตำรวจตระเวนชายแดนภาค 3 ได้มีการนำกำลังเข้าปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายเครือข่ายค้ายาเสพติดในพื้นที่หมู่บ้านห้วยยาไซ ตำบลเมืองแหง อำเภอเวียงแหงหมู่บ้านแกน้อยตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวและหมู่บ้านแม่ห้างอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่พื้นที่เป้าหมาย 9 พื้นที่ค่ะหลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้มีการจับกุมสมาชิกเครือข่ายค้ายาเสพติดของนายอเลเพาะอาจือชาวอำเภอเวียงแหงได้ร่วมกันกับพวกในการขับรถกระบะลักลอบขนยาเสพติดจำนวน 1,900,000 เม็ดจากพื้นที่ชายแดนเข้ามาอย่างเขตตัวเมืองของเชียงใหม่ซึ่งถูกเจ้าหน้าที่สามารถสกัดจับกุมได้ที่อำเภอสันทรายทางเจ้าหน้าที่ค่ะได้มีการสืบสวนขยายผลและได้มีการออกหมายจับสมาชิกเครือข่ายรวม 12 คนรวมถึงยังมีการปิดล้อมตรวจค้นในครั้งนี้สามารถจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับได้อีก 4 รายพร้อมกับขยายผลในการยึดทรัพย์ทั้งเงินสดรถยนต์รถจักรยานยนต์และทองรูปพรรณอีกจำนวนกว่า 2,500,000 บาทด้วยกันค่ะ